ถ้ามึงเป็นหนึ่งในคนที่เล่น TikTok หรือ Snapchat ก็ตามนะ มึงสังเกตไหมมึงจะต้องส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อน แล้วมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า streak ถูกปะ streak คือมึงต้องส่งทุกวันอะถ้ามึงส่งทุกวันปุ๊บ streak มึงก็จะยังอยู่ ถ้าวันไหนมึงไม่ส่ง streak มึงก็จะหายไปใช่ไหมเกมบางเกมเหมือนกัน ถ้ามึงเป็นหนึ่งในคนที่เล่นเกมนะบางเกมเนี่ยมึงต้องเข้าไปเก็บชีวิตเก็บ elixir เก็บเหี้ยเก็บหาอะไรทุกวันอะนะนั่นแหละมันเรียกว่าระบบ มันคือระบบที่โซเชียลมีเดียหรือว่าเกมสร้างขึ้นมา เพื่อให้มึงติดเว้ยนะเพราะฉะนั้นวันนี้กูจะมาบอกวิธีการสร้างระบบของการอ่านหนังสือที่ทำให้มึงอ่านอยู่ดีไม่ว่ามึงจะทรมานจะเหนื่อยจะท้อแค่ไหนนะเพราะฉะนั้นถ้ามึงเป็นหนึ่งในคนที่โหกลับจากโรงเรียนมาเสร็จแล้ว กูไม่ไหวแล้วว่ะพี่ กูขี้เกียจอ่านจังเลย มึงฟัง และมึงทำตามกูด้วย ฟังอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้เหี้ยอะไรมึงต้องทำด้วย กูจะมาสอนวิธีการสร้างระบบการอ่านหนังสือนะจ๊ะ โอเคมาเริ่มกันเลยอ่ะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะ ขอแนะนำตัวนะครับ สวัสดีครับที่เข้าสู่ Mr.Phoops Channel นะครับ ผมภูผา ผมจบจาก University of Cambridge สาขา Engineering นะครับ กูเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ พัฒนาตัวเองจนกระทั่งกูสอบ IELTS ได้ 8 ไม่ใช่เพราะกูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชามารต่างๆที่กูสอนหมดในการสอบ 14 ครั้งถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS กับกูนะ add line มาเลย 990 ต่อ skill เท่านั้นนะจ๊ะ Line ID @phuphatutor ตอนนี้มีเลขม.ปลายนะ 290 ต่อบทเท่านั้นเด้อ add มานะ Line ID @phuphatutor โอเคมา มึงฟังนะ นี่คือมึง นี่คือสิ่งที่มึงกำลังทำอยู่ คืออะไรรู้ไหมคือมึงเนี่ยไปโรงเรียน มึงไม่มีระบบที่จะหาอะไรทั้งนั้นอะมึงไม่ได้จัดตารางเวลาอะไรทั้งนั้นอะมึงไปโรงเรียน แล้วมึงก็ไปเรียนนะ แล้วมึงก็อยากกลับมาอ่านหนังสือ เพราะมึงรู้ว่ามึงมีสอบ แต่พอมึงกลับมาถึงบ้านปุ๊บ มึงเหนื่อย ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเว้ยนะ สิ่งที่มึงกำลังทำอยู่ตอนเนี้ยคือมึงกำลัง rely อยู่กับ2อย่างคือ will power กับ motivation อ่ะเดี๋ยวทีละอย่าง will power คืออะไร will power คืองี้เว้ย คือพลังที่มึงตื่นมาตอนเช้านะทุกคนตื่นมาตอนเช้ามี will power 100% ทุกคน will power คือพลังในการทำสิ่งดีๆ มึงสังเกตไหมถ้ามึงตื่นมาตอนเช้าปุ๊บ มึงจะอยากทำสิ่งดีๆมากกว่าตอนเย็นเว้ยนะมึงตื่นมาตอนเช้าปุ๊บบางทีมึงก็ไม่อยากแดกโค้กแดกเลแดกเค้กที่มันแบบไม่ดี แต่พอมึงทำงานมาทั้งวันเหี้ยไปโรงเรียนมาทั้งวันเหนื่อยเล่นกับคุยกับครูส่งงานที่อะไร บางทีมึงโหกูเหนื่อยแล้วว่ะอ่ะเปิดโค้กเปิดเลมาหน่อยวะถูกไหมถ้า will power ทุกคนมีปริมาณจำกัด ตื่นมามึงจะมี 100 แล้วพอมึงใช้ชีวิตไปวันๆนะมึงอยู่ไปวันๆมึงไปโรงเรียนมันก็จะค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลด จนตอนเย็นมึงเหลือน้อย ยิ่งมึงเหลือน้อยแค่ไหน พลังในการที่มึงเนี่ยจะบังคับตัวเองไปทำสิ่งดีๆ มันก็ยิ่งน้อยลงแค่นั้น โอเคนะ นี่คือเหตุผลที่เวลามึงไปโรงเรียนเสร็จปุ๊บมึงกลับมาบ้านมึงเหนื่อย แล้วมึงก็ขี้เกียจอ่านหนังสือ โอเคนะ นี่คือ will power 2 คือ motivation motivation คือมึงฟังคลิปกูเนี่ย มึงเปิด TikTok เปิด IG เปิด YouTube มาเนี่ย มึงเห็นกูพูดว่าไอสัตว์กลับไปอ่านหนังสือ มึงรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูต้องกลับไปอ่านหนังสือ นี่คือ motivation นะ อันเนี้ย ถ้ามึงเจอสถานการณ์อะไรก็ตาม เจอกูด่า เจอพ่อแม่มึงด่า อันเนี้ยมึงอยู่ดีมึงก็จะ motivate ขึ้นมาแล้วก็ลุกไปอ่านหนังสือแล้วกูจะบอกให้นะสองอย่างเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนคืออะไรวะ คือมันทำให้มึงกลับไปอ่านหนังสือได้แหละ แต่มันไม่ได้มีทุกวันเว้ยสองอย่างเนี้ยไม่ใช่วินัยสองอย่างเนี้ยคือบางทีมึงเจอแรงกระตุ้นอ่ะ มึงก็จะไปอ่าน มึงก็จะไปอ่าน ถ้ามึง rely on สองอย่างนี้อย่างเดียวโดยที่ไม่มีระบบ นะ ถ้ามึงเป็นหนึ่งในคนที่ไม่ได้จัดตารางเวลา ไม่ได้คิดว่ามึงจะสอบเมื่อไหร่สอบยังไง มึงสักแต่แบบไอ้เหี้ยวันนี้กูต้องอ่าน ไอ้เหี้ยวันนี้แม่กูด่ากูต้องไปอ่านว่ะ เฮ้ยกูตื่นมากูอยากอ่านว่ะ ถ้ามึงเป็นคนอยู่ในประเภทนี้ นะ มึงกลับไปจัดระบบ กูจะสอนวิธีการจัดระบบต่อไปนี้นะ อ่ะโอเค นี่คือ 2 อย่างที่จะกระตุ้นให้มึงอ่านหนังสือ แต่ไม่ทำให้มึงเก่งนะ ไม่ทำให้สร้างวินัย แค่กระตุ้นมึงเฉยๆ อ่ะคราวนี้เรามาดูฝั่งนี้ กูจะจัดระบบให้มึง วิธีการจัดระบบง่ายๆ มึงฟัง วิธีการจัดระบบคืองี้เว้ยหนึ่ง step ที่1นะ กูทำเป็น step ที่ 1 มึงจะต้องเขียนว่ามึงต้องสอบอะไร เป้าหมายของมึงคืออะไร เป้าหมายระยะสั้นไม่ใช่ระยะยาว เป้าหมายระยะสั้นคืออะไร มึงมีสอบในอีก 6 เดือน อ่ะ กูยกตัวอย่างเช่น มึงอยู่ม.4 แล้วกัน มึงอยู่ม.4 มึงจะมีสอบ แบบ unit เล็กๆนะสอบเรื่องexponential and log แล้วกันของเลขนะ เป็น unit test unit test ก็คือสอบย่อยในห้องอะ่ะ เรียนจบปุ๊บครูแม่งสอบ หรือสอบ midterm ที่อะไรพวกเนี้ย นะ มึงเขียนไปเลย นี่คือเป้าหมายมึง สอบ ที่จะถึงคือเป้าหมายของมึง โอเคไหม step ที่ 2 มึงต้องย่อย ว่ามึงต้องทำอะไรบ้าง นะ อ่ะ โทษที เพื่อให้เห็นภาพ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นนี้แล้วกัน มึงต้องสอบ TPAT อ่ะงี้ อ่ะ เห็นภาพบ้างไหมมึงต้องสอบ TPAT อ่ะ มึงอยู่ม.6 มึงต้องสอบ TPAT step ที่ 2 คือมึงต้องคิดว่ามึง ต้องทำอะไรบ้าง มึงต้องเอาโจทย์เก่ามาตะลุย 10 ปี หรือ 20 ปี อ่ะ โอเคไหม มึงหาโจทย์ได้มากแค่ไหน มึงทำให้ได้มากที่สุดที่ทำได้เลยนะ อ่ะกูยกตัวอย่าง 20 ปีแล้วกัน นะโจทย์เก่า 20 ปี นี่คือสิ่งที่มึงต้องทำนะพอเสร็จแล้วมึงทำไง step ที่ 3 มึงเอาปฏิทินมึงออกมา แล้วมึงก็ดูว่ามึงเหลืออีกกี่วัน กูยกตัวอย่างนะ มึงเหลืออีก 40 วัน แสดงว่าอะไร แสดงว่ามึงต้องทำ วันละครึ่งปีถูกไหม นะโจทย์เก่า 20 ปี เช่น โจทย์เก่า 20 ปีนี่คือ 20 แผ่นนะกันอ่ะ 20 แผ่น 20 ปีแปลว่าแบบแผ่นละปีนะกูยกตัวอย่าง มึงต้องทำวันละครึ่งแผ่นอะแผ่นนี่คือแบบ 1 สอบ วันละครึ่งแผ่น วันละ ครึ่งแผ่น นะ เริ่มวันนี้ โอเคไหมมึงดูคลิปนี้จบมึงไปทำอย่างนี้เลยมึงจะสอบอะไร มึงต้องทำทั้งหมด material ทั้งหมดที่มึงต้องทำโจทย์เก่ากี่ปีแล้วมึงก็เอาปฏิทินมากางแล้วก็ยัด โอเคนะ เสร็จแล้วมึงจะรู้เว้ยว่าวันหนึ่งมึงต้องทำเท่าไหร่ มึงจะรู้ว่าวันหนึ่งมึงต้องทำเท่าไหร่แล้วไงต่อ step สุดท้าย step สุดท้ายมึงเขียนว่า กูต้องทำวันละ ครึ่งแผ่น มึงเขียนใส่หน้าจอโทรศัพท์มึงมึงเขียนใส่ตู้เย็นมึงเขียนใส่หน้าห้องมึงเขียนให้ชัดๆและทุกครั้งที่มึงเห็นนั่นเนี่ย นะมึงจะกลับไปย้อนคิดว่ากูเนี่ย ต้องทำทั้งหมด20แผ่น ถึงจะสอบ TPAT แล้วได้คะแนนดี โอเคไหมถ้ามึงทำไม่ครบคะแนนมึงจะสู้เพื่อนที่มึงทำครบไม่ได้ ถูกไหม นะเพราะนั้น การย่อยเป้าหมายของมึงให้กลายเป็นเป้าหมายที่เห็นภาพอย่างชัดเจนคือมึงจะต้องทำวันละครึ่งแผ่นทุกวัน นะ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยทุกครั้งที่มึงกลับมาบ้านมึงรู้อยู่แล้วว่าถ้ามึงไม่ทำวันละครึ่งแผ่น วันนี้พรุ่งนี้มึงทำเพิ่ม1แผ่นเพื่อที่จะได้ถึง20แผ่นถูกป่ะ นะ ถูกไหมเพื่อที่มึงจะได้คะแนนดีนั่นมันแค่นี้เลย การสอบ คะแนนดีเนี่ยไม่เป็นสิ่งที่ง่ายกว่าการแบบ ง่ายกว่าการทำงานง่ายกว่าทุกอย่างเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันตายตัวมึงทำ20แผ่นมึงได้คะแนนดีมึงทำ10แผ่นมึงได้คะแนนน้อยกว่าคนทำ20แผ่นอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นง่ายๆอย่างนี้เลย มึงทำครึ่งวันครึ่งแผ่นทุกวัน โอเคนะมึงทำครึ่งแผ่นทุกวันมึงจะได้คะแนนดีจบ คราวนี้ แล้วไงต่อ แทนที่มึงจะกลับบ้านเหนื่อยเฮียโอ้ยกูไม่มีกู willpower กูก็หมดแล้วกลับมาจากโรงเรียน motivation กูก็ไม่มีวันนี้ไม่ได้ดูคลิปพี่ภูผา อ่ะมึงไม่เหลือเฮียอะไรละมึงเหนื่อยและท้อและล้ามึงเดินมาถึงหน้าตู้เย็นหรือเปิดโทรศัพท์หน้าจอออกมา วันละครึ่งแผ่น เพื่อไปถึงเป้าหมายของมึง ไอ้เฮียวันละครึ่งแผ่นกูเนี่ยเป็นคน break down ด้วยตัวเองว่ากูต้องทำวันละครึ่งแผ่นกูถึงจะทำทันกูถึงจะได้ TPAT เท่านี้ ถ้ากูไม่ทำวันละครึ่งแผ่น กูก็จะไม่ได้ตรงนี้นะถ้ามึงทำอย่างเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเรียกว่าระบบคือมึงเซตระบบไปเลยมันเหมือนกับการที่แบบมึงต้องไปเก็บ elixir เหมือนการส่ง streak ทุกวันอะนะมึงต้องรู้อยู่แล้วว่ามึงทำวันละครึ่งแผ่นทุกวันเพื่อไปถึงเป้าหมายถ้ามึงไม่ทำมึงไม่ถึงเพราะฉะนั้นมึงจะทำไหมล่ะ ทำถูกไหมมึงอดทนทำวันละครึ่งแผ่นวันละครึ่งแผ่นวันละครึ่งแผ่น แล้วพอมึงเชื่อไหมแล้วพอมึงทำอาทิตย์หนึ่งมึงทำ2อาทิตย์มันจะกลายเป็นสิ่งที่ง่ายมากเพราะมันกลายเป็น habit ของมึงกลายเป็น routine มึงไปแล้วอดทนแค่14วันเดี๋ยวต่อจากนั้นมึงง่ายแล้ว นะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะได้อะไรจากคลิปนี้กลับไปทำ4 step นี้ เอาสิ่งที่มึงต้องสอบมาย่อยนะ มึงต้องทำกี่ปีกี่แผ่น material ทั้งหมด มึงต้องทำอะไรบ้างมาย่อย แล้วจัดใส่ตารางปฏิทินมึง จัดเสร็จปุ๊บ มึงเขียนไปเลยวันหนึ่งมึงต้องทำอะไร วันหนึ่งต้องทำกี่แผ่น แล้วก็เขียนไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์ เขียนไว้หน้าตู้เย็น เขียนไว้หน้าห้องนะทุกครั้งที่มึงกลับมาถึงบ้านมองมันนะ แล้วทุกครั้งที่มึงมองมันให้คิดถึงว่าอันเนี้ยจะทำให้มึงไปถึงเป้าหมายใน step หนึ่งของมึง มึงเชื่อดิ มึงทำแน่นอน โอเค ใครคิดว่าคลิปนี้ดีอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ring the bell ไว้ช่อง Mr.Phoops ด้วยจ้าแล้วก็ใครอยากเรียนเลขม.ปลายกู 290 ต่อบทเท่านั้น ใครอยากเรียนIELTS กู 990 ต่อ skill เท่านั้นนะจ๊ะ เจอกัน ไปแล้วกดติดตามกูด้วย bye bye